คือเป็นน้องผู้ชายค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยขี้อายมากนะคะเวลาเจอคนสวยๆเนี่ยมันจะอายก่อนเขินก่อนทุกทีมันก็เลยจีบใครไม่สำเร็จเขาจะทลายกำแพงความอายของเขาเนี่ยได้ยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าอยากจะมีแฟนแล้วอายุก็ยี่สิบปลายๆแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ก็ในเรื่องความอายหมอว่ามันเป็นบุคลิกลักษณะนิสัยของคนแหละ
อืม
เออ ทีนี้ต้องถามก่อนว่าไอ้ที่อายเนี่ยมัน มันอายจากอะไร ถ้าอายมันมีต้นกำเนิดมาจากความไม่มั่นใจในตัวเองอะ อย่าง อย่าง อย่างที่หมอบอกเสมอๆเวลาไปคุยกับน้องๆวัยรุ่นว่าเราต้องหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอ อืม
อืม
ใน ในร่างกายเรามันต้องมีอะไรสักอย่างที่เรามั่นใจแหละ
อืมอืม
หรือว่าความสามารถของเรามันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ อันนี้สำคัญมากๆนะคะสำหรับน้องๆทุกคน
ค่ะ
พี่ว่าการหาอะไรสักสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เรามั่นใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองเนี่ย มันเหมือนมีหลักยึดเอาไว้ในใจอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะภูมิใจที่เราเป็นเราคนเนี้ย
อืม
อันเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ
ค่ะ
เอ่อ สร้างความมั่นใจความเป็นตัวเองขึ้นไปได้เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ซึ่งบางคนที่ขี้อายอะเนาะ บางคนอาจจะมีแบบตั้งแต่เรื่องการเลี้ยงดูอย่างนู้นอย่างนี้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองอะ
อืม
พอมันไม่มั่นใจในตัวเอง มันก็เลยทำให้แบบอายบ่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเวลาเจอผู้หญิงสวยๆ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่หล่อเลยหรือเปล่า
อา
สมมติน้องคิดอยู่แบบนั้น มันจะเริ่มรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ไอ้ความแตกต่างที่เกิดขึ้นนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
เอ้ย เราอาย เราเขิน ไม่กล้าไปคุยกับเขาอืม
อื
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้พี่ว่าให้น้องอ่ะลองคุยกับเพื่อนหรือคุณพ่อคุณแม่หรือแม้แต่ตัวเองลองส่องกระจกดูว่า
อๆๆๆ
เอ้ย มันมีจุดไหนในร่างกายเราที่มั่นใจในตัวเอง บางคนน่าอาจจะไม่หล่อแต่ว่าก็ออกกำลังกายจนรูปร่างดีกล้ามใหญ่เขาก็แบบไม่มั่นใจฉันรูปร่างดีอย่างเงี้ย
อืม <chuckles>
ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจ
ค่ะ
หรือบางคนก็บอก เอ้ย ถึงแม้แบบตามันจะไม่ได้โตเหมือนแบบณเดชน์ แต่ว่าเราเป็นคนยิ้มแล้วแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรือบางคนก็แบบยิ้มก็อาจจะไม่น่ารัก
ค่ะ
แต่ว่าตาเวลายิ้มแบบตาตีเหมือนพระเอกเกาหลีเลยน่ารักจะตายหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเรามันมีจุดตั้งหลายอย่างในร่างกายที่เราเลือกที่จะชมตัวเอง
เออค่ะ
แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองได้ มันไม่ใช่การหลงตัวเองนะคะ เพราะมันก็คือเราพยายามมองหาจุดที่มันเป็นจุดเด่น
ค่ะ
แล้วก็เป็นข้อดีของเราเอาไว้เป็นหลักยึดของเราว่า เออ เนี่ยแหละ
อื
เราภูมิใจที่เราเป็นเราแบบนี้
มๆๆ
พี่ว่าอันดับแรกคือมันต้องหาจุดยึด หาสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจแล้วก็ภูมิใจในการเป็นตัวของตัวเองก่อน
ค่ะ
อันนี้คือหนึ่ง สเต็ปที่สองถัดมาคือ
อืม
อะ ถ้าเราอยากมีแฟน สม- สมมติน้องพูดว่าน้องเขินคนสวยอะ
<chuckles> ค่ะ
พี่ว่าถ้าสมมติน้องเล็งว่าถ้าจะมีแฟนจะต้องเป็นคนสวยเท่านั้น สวยแต่ละคนมันก็มีนิยามแตกต่างกันนึกออกไหมคะ
ค่ะ
ก็แทนที่เราจะมองว่าเขาสวยอะ แล้วก็อยากจะเป็นแฟนเขาเลยอะ เราลองเปลี่ยนความคิดว่า เอ้ย เวลาเราเจอคนอื่นเราอยากจะมีเพื่อนใหม่ เราอยากจะทำความรู้จัก
อา
คนอื่นให้มากขึ้น บางทีพอใจมันคิดข้ามช็อตไปแล้วอะ มันยิ่งทำให้รู้สึกว่า หุ้ย อันนี้มันแบบยากจังเลย มันจะได้หรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าอาย
อืม
ก็คือไม่กล้าที่จะลงมือไป เออ ไม่กล้าที่จะไปคุยอะไรก็ได้แต่มองอยู่ห่างๆ เพราะว่า ใจมันคิดแค่ว่าจะขอเขาเป็นแฟนอะ
ค่ะ
นึกออกไหม
อา
มันก็จะกลายเป็นว่า เอ้ย จากที่ไม่รู้จักเลยอยู่ดีๆจะไปขอเขาเป็นแฟน มันก็จะยิ่งกลายเป็นยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนที่เขาบอกบางทีแบบคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง หนูนึกออกไหม
<chuckles>
มันก็ต้องรู้จักเป็นคนแบบมีอัธยาศัยมนุษยสัมพันธ์
ค่ะ
อาจจะลองเปลี่ยนซิว่าแบบ อะ ลองอยากจะทำความรู้จักคน คนคนนี้ให้มากขึ้น ไปแสดงมิตรภาพดีๆ ไปชวนคุย หากิจกรรมที่มีโอกาสจะได้พูดคุยกัน
อืม
ได้เจอกันเนี่ยให้มันมากขึ้น เราอาจจะเริ่มแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์เรียนรู้กันจากการที่เป็นเพื่อน
ค่ะ
จากที่เอ่อรู้จักกันเนี่ย ถ้ามันใช่มันคลิกกันเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆพัฒนาไปเป็นแฟนได้เอง ถ้าเกิดว่าเจอคนที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมนะคะ
ค่ะ อา ฟังแบบนี้แล้วเนี่ย
นะ
เริ่มรู้สึกมีความหวังและกำลังใจ ลองตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะคะ ลองปรับตัวเอง่ดูนะคุณหมอฟ้าเนาะ
ใช
สำรวจตัวเองว่า เฮ้ย <tsk> ฉันมี อ ข้อดีหรือว่าจุดที่มันน่าจะแบบเป็นจุดแบบ จุดขายของฉันอะไรบ้าง
ใช่
แล้วก็พัฒนาอืม <chuckles>
ลองถามเพื่อนหรือคนที่สนิทกับเราแล้วก็รักเราอ่ะ เออ ลองถามดูว่า
ค่ะ
เอ้ย มันมีข้อดีอะไรในตัวเราบ้างที่แบบ เออ แบบเป็นเรา สมมติอะ สมมติหมอชื่อฟ้าใช่ป่ะ เอ้ย ไหนเพื่อนบอกหน่อยว่าแบบ
ค่ะ
ถ้านึกถึงฟ้านึกถึงอะไรที่แบบทำ
อา
ที่แบบเออ จะทำให้เรายิ้มได้ที่มันเป็นข้อดีของเราคืออะไร พี่ว่าแบบทำอย่างนี้ก็ได้แล้วก็สลับกันก็บอกเพื่อนด้วย มันเป็นการเสริมความมั่นใจแล้วก็เสริมแรงบวกให้กับตัวเองวิธีหนึ่งค่ะ ชีวิตเรามีเรื่องลบๆเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
อย่าให้เรื่องการอยากมีแฟนมันมากลายเป็นเรื่องที่ทำให้เรายิ่งเครียดแล้วก็กังวลกับตัวเองมากกว่าเดิมนะคะ
ใช่ ค่ะ ที่สำคัญเมื่อสัก เมื่อสักครู่ฟังคุณหมอฟ้าแล้วนึกถึงเพื่อนตัวเองเหมือนกัน คือผู้ชายบางคนเนี่ย
ใช่ไหม
<chuckles> ขี้อายอย่างเงี้ยเลยคุณหมอฟ้า
ใช
ไอ้จุดที่เขาขี้อายคือพอไปคุยกันแล้วเนี่ย
่
อ๋อ พอเจอผู้หญิงคนนี้แล้วถูกใจอยากเป็นแฟนเลย จริง ๆ แล้วมันอย่าเพิ่งใจร้อนข่นาดนั้น
ใช
แบบทำความรู้จักเป็นเพื่อนกันก่อนเนาะบางทีมันอาจจะทำให้เราทลายความอายตรงนี้ไปได้
ใช่ คือมันนึกข้ามช็อตไปแล้วไง พอมันนึกข้ามช็อตปุ๊บอะ
อืม
มันเหมือนเป็น เอ่อ ถ้าเป็น เป็น quest อะละกัน
<chuckles>
เป็น quest ในเกมเนี่ย มันก็จะยิ่งแบบดูยากเหมือนพลังเราตอนเนี้ยแบบ
<chuckles>
ซี พี เราอาจจะมีนิดเดียว แต่ว่า quest ที่เราจะไปทำมันต้องใช้
เออ
ซี พี ขนาดสูง มันเลยดูแล้วใจมันเลยประเมินไปแล้วว่าเฮ้ยมันยากแฮะ
เออ ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าอายไง ก็คือไม่กล้า แต่ถ้าเราลองลดเลเวลลงมาก่อนแทนที่จะจำไปเลยเป็นแฟน
อื อ ๆ ๆ ๆ
ก่อนจะเป็นแฟนกันได้มันต้องรู้จักกันก่อน
อืม ใช
เพราะความสัมพันธ์ไหนๆมันก็ต้องเริ่มจากการสื่อสาร
่
เราลองเปลี่ยนเป้าหมายดูก็อาจจะทำให้ทลายความขี้อายของเราออกไปได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างน้อยก็จะได้พูดได้คุยได้ ส ทักทายสื่อสารกันก่อนเนาะเออ
ใช่
ไม่แน่นะว่า
คุยเสร็จแล้วอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบก็ได้
ใช่ ใช
เธอ
่
นึกออกไหม เออ
ค่ะ อา หรือว่าไม่อย่างงั้นก็อาจจะพลาดโอกาสสำหรับหลาย ๆ คนแล้วก็ได้ บางทีผู้หญิงเขาอาจจะชื่นชอบเราอยู่ก็ได้เนาะ อาจจะแบบปิ๊ง แต่ว่า
อืม
เราดันมาอายเสียก่อน อ้าว เอาใหม่นะคะ
ใช
วินาทีเนี้ย
่
ปรับปรุงตัวเองก่อนเลยนะคะ
รักคืออะไร